ตะมูตะมีตะมีตะมูงาม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ของจริง สวยนะสวย
ลูกค้ายิ้มเลยสวยนะลูกค้าถ่ายจนสวยนะลูกค้า พรีเมียม VIP ของจริงพรีเมียมอย่างเดียวไม่พอ VIP ด้วยจ้า ที่มาของคำว่าพรีเมียม VIP แต่เนี้ยล้วนหยิบได้เลยจ้าวันนี้จัดโปรอยู่นะจ๊ะ-59นะวันนี้นะ
อย่างนี้
โดนหลอกเมื่อเช้าบอกวันนี้ต้องกิน
โอ้โดนหลอกวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะว่าโดนตั้งนานแล้ว
โดนเมื่อเช้าแต่ตื่นขึ้นมาหิวทุเรียน
หิวทุเรียน
โอนไป หายเลย
ไม่ลูกค้าโอนไวจังเลย
โอนไว
โอนไว
กล้องนี้ด้วยค่ะ กล้องนี้ กล้องเจ้าของด้วยค่ะ ของอยากถ่าย
เจ้าของอยากชิมชิมเลยไหมจ้าลูกเอาเลยไหมเอ้ยเนื้อหนามากทุกคน อร่อยลูกค้ายิ้มลูกค้ายิ้มแม่ค้าก็ชื่นใจฟูจ้า
ภูมิใจฟูแล้ว
ชื่นใจฟูไม่รู้จะพูดอันไหนก่อน
ชื่นใจใจฟู
อ๋อนั่นแหละก็เห็นแต่วัยรุ่นเขาลงกันนะเราคนแก่ก็ ธรรมดาแหละจะว่าเลย บ้าน ล้นกล่องทะลุกล่องเลยเหรอคุณ ยายยกมาดิยายยกกล่องมา ลูกเมื่อกี้เหรอลูกเล็กๆเมื่อกี้เหรอนะ
ล้นแล้วล้นอีกค่ะ
ล้นแล้วล้นอีกไม่ไหวจะล้น ดูเนื้อเยอะมากเลยคนสวยลูกโอ้ยลูกสาวขายหน่อยแม่จ๋า
คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
ลูกค้าบอกคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม โอเค โอเคลูก